ครอบครัวแต่ว่า
ไม่รู้อ่ะแต่กูเห็นน่าจะน่าน่าจะใช่น่าจะน่าจะครอบครัว เสียเวลาคนหนึ่งน้อง
อ้าว
ไอ้ไอ้ไอ้วินลงไปอุ้มไอ้โลนนี่ไอ้ไอ้โลนนี่ไอ้ไอ้โยเกิร์ตลง
อ้าว หมาตายเลย ชนหมาตาย
ไอ้วินอุ้มไอ้โยเกิร์ตนะเอาแล้วมึงชน
ไม่
<laughs> โอ้โห
ไม่ทันไม่ทันได้ร้องเอกเลยเมื่อกี้
โอ้โหกูไม่เกี่ยวนะ กูไม่เกี่ยวนะ
มามามาไทย อาร์ เอส อี สีแดง
ไปกันครับพี่พี่
ไม่มึงอุ้มไอ้โยเกิร์ตดิ
จักรยานที่เธอไม่กลับมาเธอล้อกับจักรยานสีแดงแล้วมึงไม่อุ้มกันนะ
พี่
เหม่อเหม่อเหม่อ
เข้ามาหมื่นอะ แล้วเข้ามาทำไมวะถ้าเขาจะมาเข้ามาหมื่นอะ ไม่ได้ดอกมาแบบซื้อดอกก่อนนะ แต่ในดอกอยู่ดีเลย
เฮ้ยกูมีกูมี
ขอขอ
แต่ว่าต้องลงต้องลงให้มันกี่บุรถไปได้
มึงทำทรงผมอะไรทรงผมทำทรงผมเดียวกับเมียมึงเหรอ
อะไรใส่หูฟัง
ผมสีฟ้ามึงไงทำทรงผมเดียวกับเมียมึงเหรอ
ไปย้อมผมมา
ฮะไอไอ
ไปย้อมสีผมมา
พี่ชายอยู่ไหมครับ
ไอ ไอรักเมียที่สุดในโลกเลยไอไอยูไอยูสเจต ฮะ
<laughs>
ยูสเจตเหรอมึงรักเมียที่สุดในโลกเหรอมึงจะมึงจะแต่งรูปแต่งแต่งหน้าเหมือนเมียมึงทำไมวะ
บาเทอร์
อิลสลิก บาร์เทอร์อะไรของมึงไอ้รั่วบาบาทงบาร์เทอร์ไอ้
มาเธออะไร
บาเทอร์แปลว่า
เหี้ย
มาเธออะไร
พี่ชายครับ
มาเธออะไร
มาพูดอะไรของมึง
พี่พี่ชายสองคนไม่ทราบศัพท์ศัพท์ภาษาอังกฤษกันเห้รอครับ
โอ บอกมึงโง่อ่ะไอ้โจกมันบอกมึงโง่อ่ะ
มึงเป็นคนพูดกูยังไม่เข้าใจกูเข้าใจ
บอกมึงโง่อะแบบ
กูเข้าใจทำไมทำไมเขาไม่มีเป็นแก๊งมาสักทีวะ
อะไรนะ
ไอ้หลอดแก๊งอะ
ไม่รู้ไอ้อะ
ไปไปไปกันครับพี่
โจกครับเดี๋ยวโจก
เขาอยู่ไหนอะเขาอยู่ไหนกันถามเขาเลย
ทำอะไรวะ ทำอะไรเนี่ย
เขามีเรื่องกัน
ไอ้ยี่จุ่มมึงพูดในในวัดเหรอ
โดนตีกระคังหัวมึงอะ
ไม่มึง มึงพูดมึงพูดในเสียงตามสายเหรอไอ้ยี่ขยะ
แล้วมึงไม่เหรอวะ
โอ้โห
ไม่กลัวว่าไกลไหมเว้ยเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูเอาเฟเดอร์
อ่าไอสัตว์
ไม่แต่มึงพูดเหมือนแบบเสียงไม่ไหนเนี่ย
เข้า อ้าวอ้าวแล้วแล้วแล้วไปไหนอะ
ทะเลทรายทะเลทรายเขามีเรื่องกัน
ไหน เขาไม่ได้อยู่ทะเลทราย
ลงมาทะเลทรายเดี๋ยวเขาก็เล่ากันแล้วเพื่อน
พี่ พี่ชายครับ พี่ชายครับ
ถ้ากูเข้าไปในแอดดอกกูจะฟังเพลงนี้นะแต่กูตากูตากูซาลา
ใครแม่งเรียกนักหนาวไอ้สัตว์เอ้ย
เออเออ
กูเซโลกาซาเนตาตาปาตุลากาปู
เปล่าเปล่าเปล่าครับพี่
ไม่มึง
เซโกเปปิตลาเอ
มึงเอางี้เอางี้เดี๋ยวคุยคุยมึงถ้ามึงทำให้เฮียจุ่มเลิกพูดในวัดได้อะ
คือตา เวลาก็พวกมึงพูดในโบสถ์
เสียงมีกล้องจัดอ่ะ
พี่ครับ
พูดในโบสถ์
ขอขอขอแล้วครับพี่ออกมาจากวัดก่อนได้
กาปูกา
โอ
ไหมครับพี่
เปเปปูเซลากา
้
พี่ครับ
มิเซโลกาปาเตตาเตปูเซ
พี่ครับพี่ พี่ครับพี่
โอ
ลา
เอ้ย
้
เอเซเดโล
พี่จ๋า
กาปูเซ
เดี๋ยว
เสียง
โล
เจ้าอาวาสตื่นจ้ะ
ดังเลย
ไอโบซีโกกาปู
พี่สงสารพระเนนบ้างพี่
โอ้เสียงดังกันจังวะพูดอะ
แม่ชงแม่ชีอ่ะพี่
ไอโบซีตากาปูเซโล
อาปูเซลา
อย่าอย่าให้รู้นะว่าใครไม่ไม่ไม่ขึ้นโกแล้วแอบฟังเพลงนี้ตอนเล่นในดอกอ่ะ
ว่าใครว่าใคร
มีมันมีตัวนึงอยู่รังสิตอ่ะชอบฟังเพลงนี้เนี่ย
อาจีเดเกเดอะไรนะอาจีเดเกเดกาเดฮะ
อากูเตกูเตกูเตลาเกกูเซโลมีตัวนึงชอบฟังอ่ะเออชอบฟังชอบรำเนี่ยชอบรำอ่ะชอบรำอ่ะ
เพลงไฮไลท์เหรอเพลงไฮไลท์เหรอเพลงไฮไลท์เหรอ นี่คือไปไหนเนี่ย
ไอ้แจ็คมึงไม่รู้เหรอว่าไอ้แจ็คไอ้แจ็คตัวตีตัวตัวลำฟอเรนในอาร์วีเลยเว้ยลำแบบ
นี่คือไปไหนนี่คือไปไหน
ได้เหรอ
ไม่ไม่เป็น ถามมันดิ
ตัวรับเลยเหรอ
มันชอบมาโชว์กูว่านี่นี่ดูดู
มึงเอ้ยไอ้เจเจกูกูให้มึงดูอะไรแบบ ที่กูส่งไปหาวะไปดูดิ
อะไร
นี่ดูนี่ดูนี่นี่ดู
ที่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 เคยส่งให้มึงอะ
อ่ะได้แล้วหลอกนะมึงแล้วหลอกใช่ไหม
โอ้
ได้แล้วหลอก
ไอ้หนุ่มรู้ว่า
ล้อหลอก
กูส่งที่กูส่งให้จุกดูดิ
ล้อหลอกนะ
รู้ว่าจุก
ล้อหลอกกูกูขายเพื่อนนะ
ไอ้จุกค่ะไอ้จุก
ฟ้องฟ้องไม่ฟ้องพ่อฟ้องนายแต่ฟ้องแม่นะ เอาดิ
รู้ว่าเพื่อน
ล้อหลอกก่อนไหนส่งมาเลยส่งมาเลยถ้ามึงล้อหลอกกูนะ
แล้ว กูไม่ได้
นะ
อุ้ยงานหึมอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยงานหึม
พอแล้วพอแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าตีกัน
อย่าเพิ่ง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 แป๊บนึงแป๊บนึง
เออเขาจริงจังอยู่ไอ้จุกไอ้เหี้ย
ตอนแรกกูไม่หมุนมาแล้ว
หวยใหม่ก็พูดในวัดไอ้เหี้ยเสือกกระแดกไปพูดกับเขาอีก
กูส่งมาแล้วกูส่งมาแล้วเพื่อน
ไอ้สัตว์
ไม่พี่พูดในห้องน้ำ
ไอ้จุกดูดิกูส่งมาแล้วอ่ะ
มึงเหมือนอะไรวะมึงเหมือนตอนกูตื่นมาหกโมงเช้าที่ต่างวัด
ไอ้จุก กูส่งมาแล้วได้อย่างเหี้ย
ใครวะ ใครวะ
ดู ดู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 
ใครวะ ใครวะ เอ้ยเอาไปบอกว่าใครวะ
เหมือน
ใช่ เราไม่ยอม
เออ
เอามึงจะบอกว่าหน้าเหมือนกูเหรอ ใครวะ
มึงอ่ะมึงอ่ะ
มึงอะไอ้เหี้ยเจ็ดมึงเรียก
ก็ด่าพวกกูว่าปัญญาอ่อน
เว้ยเว้ย
เออ แต่มันไม่มาเนี่ยมันหนีเนี่ยหนีตายเลยเนี่ยหนีตายเลย
ใช่ครับพี่ โอ้ยพี่ฟังหลายรอบแล้วครับพี่โอ
คนเลยด่าคนเลย้ด่าคนเลยที่ด่า มันมันไม่กลัวเลยเออแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดจัดเลยปัญญาอ่อนมากอะไรเป็นแก๊งมาหาเรื่องประชาชนพวกมึงอะมา
เสียงยังไงวะเสียงแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดอะมึงอธิบายกูฟัง
เอ้ยเออเอาเองเอาเองนี่คืออะไรเนี่ยไปคุยกันดิ
ฮะ
เอาไหน
ไอ้
มีเบอร์ไหมคะ
อย่าพูด whisper นะวงมันไกลนะกูบอกไว้ก่อนนะ
ไอ้เจ๊คนนี้แหละที่สุดเสียงเพื่อเพื่อไอ้คนนี้
ไปดิพากูไปข้างนอกก่อนดิ
อ๋อ
เนี่ย
ไอ้จุกไปข้างนอกก่อนดิจุกมันไกลวง whisper มันไกลมาก
นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่คือกูอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงค่อยมาดูเดี๋ยวมึงค่อยมาฟังใช่ไหมแต่กูจะมาบอกว่าให้เฮียเจสอะกับมึงไงจุกหาคนนี้กูจะกลับไปแก้แล้ว
กู อ่ะ
ได้ใคร
เออมึงแก้นั่นแหละมึงรู้อยู่
โอเค
เหลือใครอ้าวมันไม่หมดหรอมันเต็มมันไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวคัดใหม่เดี๋ยวคัด
ไม่ ก็ต้องคัดใหม่ต้องคัดใหม่เพราะว่าบางคนแม่งมาแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งอะไรเงี้ย
ใครอ่ะ
ไม่ไหวว่ะ
ใครอ่ะมึงจะออกเหรอ
ไม่หมายถึงว่าจะคัดคน
ไปยืนเลเวลที่ปล่อยไปปล่อยกูเลเวลไปปล่อยกูยืนเลเวลดิ
ไม่มึงจะมึงจะเอาใครออกมึงไม่รู้เลยว่าใครออก
หุบปากดิไม่ถึงเลยเหี้ยนี่
อ้าวไม่รู้เหรอ เอาเอา เอฟ อี ไหมคันหนึ่งเดี๋ยวจะขับแล้วอ่ะ
ได้เลยขอเจ๊ดิขอเจ๊
จริงๆไม่ได้ขับแต่ขอขับไปขับขอกลับในเกมก็ได้
เนี่ยครับพี่
อะไรนะ
แต่ชีวิตจริงไม่ได้ขับขอขับในเกมก็ได้
ไม่ถึงอะไรไม่ถึงอะไร
เอฟ อี เนี่ยคันนี้
อ๋อได้เรียกอะไร
ขอคันหนึ่งเดี๋ยวไม่ต้องเลขมันเป็นระบบดี
มึงก็ไป ไอ้นี่ไงไอ้ซวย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 อะ
มันอยู่ไหน
มึงติดต่อเว้ยวิลลี่อ่ะมึงเอาพวกไอ้ซวยกลับมาอยู่อะไรไอ้ซวยดูศพ
อ๋อโอเคได้ จัดไป
แล้วก็เดี๋ยว นักรบ
กูใส่ตรงอะกูใส่
บอกมึงเอ้ยเอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มึงอะไปคุยกับพวกวิลลี่
คือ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  เออ
แล้วทีเนี้ยมึงก็ไปบอกให้พวกวิลลี่เรียกพวก
ขาดกี่สล็อต
เรียกพวกเจวินมา
โอเค
ขาดกี่สล็อตขาดกี่สล็อต
คือไม่มันมันเปลี่ยนได้ตลอด
เห็นได้ตลอดสับได้ตลอด
ใช่มันสลับได้ตลอด
ไม่หมายถึงตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ไม่ตอนนี้ไม่มันนี้กูไม่ขาดเพราะว่ากูยังไม่เอาออกไง แต่ว่า
เดี๋ยวกูโทรหา
มึง
แต่ว่า
น้องรักกู
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสองคนอะวันเนี้ยมึงก็ไปคุยกับพวกไอ้วิลลี่ ว่าพวกไอ้โทนี่มันมีนี่ยังพาสปอร์ตยังที่เนี่ย ถ้ามีแล้วมึงก็ให้มันมาคุย
เออ เออ
ให้กูให้มึงไปไปคุยกับมันวันนี้แล้วกันก็ตามพวกไอ้ที่มันยังอยากเล่นอยู่อะเรียกมาได้คนไหนเรียกกลับมาได้ก็เรียกมาพวกที่เป็นตัวไฟอะ
เออ เข้าใจอยู่
มีอยู่
แต่ว่าเหมือน <coughs> มันเลยสามสิบแล้วว่ามันจะเสียเงินเข้าปะเออแต่ไม่เป็นไรมีเงินแก๊งอยู่
อยู่ยาวอยู่ยาวนะกูกูอยู่ยาวนะ
เออเออ
ไม่ได้ไม่ได้ออกนะคืออยู่ยาวแบบ เหมือนตั้งแก๊งใหม่อะก็คือตั้งแก๊งใหม่
โอเคได้
ไปคุยกับพวก มันอะบอกว่ากูให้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 
โอเค
ให้มาทำ
โอเค
เดี๋ยวพวกเยโปโลมันเปรี้ยวใช่ไหมช่วงนี้มันเก่าจัดเลยนะ
อืม
คือกูจะบอกอย่างงี้ วันนี้เราโดนกระทืบใช่ไหม
อือหือ
แล้วกูอยู่คนเดียวใช่ไหม
อืม
เออเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้คนในแก๊งมันอะเดี๋ยวกูจัดให้ อยากเจอกูใช่ปะ เดี๋ยวกูจัดให้
สวยมาก เรื่องเงินหาได้ครับไม่มีปัญหาหรอก นะเบอร์วิลลี่ก่อน
ก็คุยแบบหาหาให้มันหาคนให้อะ
อ่าคือก่อนหน้านี้มันมีมัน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 มีแหละเพื่อนแต่ว่า มันมีคนเข้ามาพอดีไง ก็เลยไม่ได้เอาพวกเซตวิลลี่มา
ใครพร้อมออกเลย
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวกูจะบอกใหม่เอาเอาเหมือนเดิมเอาเหมือนที่กูเคยทำแก๊งอะ
เอาเออ
ใครไม่พร้อมใครไม่มาชั่วโมงเดียวก็ออกนาทีเดียวก็ไม่มาสายนาทีเดียวก็ออกเลย
เออ โอเคได้ ไอไอ ไอปิ้งไก่มีเบอร์วิลลี่ปะ
ไม่ไม่มีครับพี่
เอามาว่ะ สามหกอ่ะเบอร์มันอ่ะ นี่ไงเจอละ
ก็สำรองก็เก็บสำรองเก็บไว้พวกเรานะเดี๋ยวปะพวกคนสนิทเราอะสำรอง
ไอจุ่ม โอเคได้อ่าอ่าได้ฮัลโหล
สำรองหลักก็คือต้องต้องแน่นอะ
ครับพี่เจษ ไปเลเบลเหรอพี่ครับพี่
วิลลี่ วิลลี่ปะเออ
ครับพี่บิลลี่
มา
จะลงอะไรพี่
มามามาเรเบลด่วนเลย
มาเลเบล
ส่วนเลยด่วนเลย
<laughs> โอเคพี่โอเคครับผม
ไม่ไม่วิลเลียมตามได้ไงให้วิลเลียมมาตามคนให้ใช่ปะ
เอ้ยมึงไม่ใช่วิลลี่ล้อหลอกกูนะ กูโทรไปบอกว่าให้ผมไปเรเบลใช่ไหมพี่แล้วยิ้มมุมปากนะไอ้วิลลี่เนี่ย
มันรู้เลยเหรอ
ด่วนไหมครับพี่เจษ
โอ้โหนี่โอ้โหมึงมึงมาไวจังอ่ะเออ
ไม่ผมผมจอดอยู่ตรงนี้
โอ้มาแบบลือ
วิลลี่
ครับ
รบกวนอะไรหน่อยน้อง
ไปคุยเรื่องพาไปคุยที่อื่นนี่
ว่าไงพี่
มานี่มานี่มานี่น้อง
มันรู้พาไปคุยที่อื่น
มานี่มานี่
ว่าไงครับ
เอา มีคนปะตามคนให้หน่อยเดี๋ยวตามแบบพวกไอ้เจวินพวกอะไรเงี้ย
เจวินไม่มีอาวุธนะ
ไม่เดี๋ยวดันให้น้อง
เจวินเอาใครอะครับ
ไอ้พวกไอ้ เอาไอ้เจวิน ไอ้พวกคนเก่าๆอ่ะที่เคยอยู่เซตเก่าๆอะเองอ่ะ พวกเจวินพวกอะไรไอ้ซวยปะ ไอ้ซวยอะไรเงี้ย
ไอตัวเรียนแต่ไอเจวินไปเล่นแฟมยู
เอามาแบบว่าเอามาแก้ไงพี่จะไปแก้ละน้อง ตามแบบคนแบบโหดๆอ่ะใครปะเอามาช่วยหน่อย
ได้ครับ ได้ครับ
เอามา
เอากี่คน
เอามีเท่าไหร่อ่ะมึงเอางี้มึงหามาให้ได้เยอะที่สุดอ่ะคนโหดอ่ะเดี๋ยวกูเตรียมสล็อตไว้ให้ ไม่ต้องกลัว
เจวินอะมามามาแน่ๆเพราะว่ามันมันถามอยู่แต่ว่ามันไม่อยากมาฟาร์มถ้าดันอาวุธให้ผมว่ามันมา
อ่าได้มาโอเคตามนั้น
แล้วก็ใครอีกเจวิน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 แล้วก็ ใครอีกดี
เออใครอ่ะก็เซตเก่าๆอ่ะพี่เองเล่นอ่ะเองรู้อ่ะพี่ไม่ได้อยู่เล่นไง พวกเซตเก่าๆอ่ะ เอามาอยู่แบบว่าเล่นยาวๆนะ ฝากบอกด้วยว่าเล่นยาวๆก็คือแบบแก้แบบยาวๆเลยอะ ได้เล่นยาวอ่ะรอบเนี้ย
อืม
แล้วไอ้เนี่ยไอ้ ใครนะจู่ไอ้แจ็คบอกนะโทนี่ปะ
ใครอะโทนี่ใครจะไปรู้เหรอ
เออ ไอ้โทโทนี่ อยู่ปะ
โทนี่ครับพี่
ไอ้ตอนนี้มันกรอกไวริสไม่ผ่านผมเลยให้ไวริสแก๊งผมไปอ่ะมันต้องอยู่ในแก๊งผมสามเดือน
ฮะใช่เหรอ
มันกรอกไปห้ารอบอ่ะใช่ใช่ มันก็เลยแบบถ้าถ้ามันก็ไม่กรอกอะถ้าจะให้มันเล่นมันก็ไม่เล่นถ้าให้มันไปกรอกอีกมันก็ไม่กรอกอะเพราะมันบอกว่าไม่ผ่านจุงจีไงจุงจี
หืม อยู่เหรอไอ้จุงอ่ะ
จุงจี
ตามไม่หน่อย
ต้องให้ไอ้ไอ้ตุ่นตาม เล่นทีเอสทีกับไอ้ มึงมากันทำไมเนี่ยมึงมากันทำไมคุยธุระอยู่
เออ
ไปไกลๆต้นตีนก่อน มึงด้วยมึงด้วยมึงด้วย มึง
ฮัลโหลเอาสองโลแล้วเนี่ย
หึ
รอแห่เลย
เอาใครก็ได้ที่มาช่วยได้อะแบบว่ามีฝีมืออะ
กี่สล็อตนะพี่แล้วแต่ได้หมดเลย
เออแล้วแต่ขอแบบ
เล่นเป็น
สิบก็ดีเล่นเป็นอ่ะสิบก็ดีเอามาสิบอ่ะน้อง สิบคนอ่ะได้ปะ
ได้ครับ
สิบคนสิบเอ็ดคน
สิบคน
เดี๋ยว
จะถามเจวินัน
เดี๋ยวพี่เคลียร์รอให้ส่วนอาวุธของเจเวนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รับผิดชอบให้
อุ้ยพี่โอ้โหพี่ถ้าพี่เคลียร์ตอนนี้มหาศาลเลยนะค่าออกค่าเข้าอะ ไม่ฟรีแล้วอะ
ไม่ฟรีแล้วเหรอ ออกฟรีแต่
เข้าห้าแสน
ออกฟรีแต่ว่าเสียเข้าเสียดิใช่ปะ
ห้าแสนพี่
ออกแล้วไหม
ไม่รู้ออกเท่าไหร่แต่เข้าห้าแสนผมไปถามมา
ออกต้องฟรีดิออก ออกอะต้องฟรีอยู่แล้วตามหลักอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเงินเอาชิวๆเรื่องเงินไม่มีปัญหาละ เอาเรื่องคนก่อน ใครก็ได้ที่แบบว่า โหดๆอะน้องเอาไงนักรบอะนักรบอะนักกล้ามอะ
ได้ได้เล่นเล่น
พวกนักกล้ามพวกอะไรเงี้ย
เล่นเล่นไม่ต้องสั่งแบบเนี้ย
เออเล่นแบบไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะอะเล่นเป็นอะ มีอยู่ปะ
ไอ้ซวยเนี่ยไอ้ซวยมันน่าจะเรียน
ลองถามดูก่อนได้ไม่ไม่บังคับไม่นี่ลองถามน้องมันก่อนนะว่ายังไงอะไรยังไงอยากเล่นไหมอะไรเงี้ยอยากเล่นยาวๆอะไรเงี้ยขอคนที่แบบอยากเล่นยาวๆอยู่แบบพร้อมอยู่เล่นอะไรเงี้ย
ได้ได้พี่เจสเดี๋ยวผม ทักพี่ไปบอก เจวินได้แล้วหนึ่ง
อือฮึ
ก็
เพราะอะไร
ไปนะต้องไปถามพวกไอ้ตุ่นนะไอ้ตุ่นอะไรอะไรเงี้ยคิวพี่คิวอะไรอย่างเงี้ยคิวรี
ถ้า เออฝากฝากตามหน่อยนะว่าพอดีว่าพี่พี่พี่ ไม่ได้อยู่โลกอันนี้แล้วไงแบบไม่ได้ตามไม่ได้เล่นในนี่ข้างนอกไง
ได้ โอเค โอเคครับ
พี่เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เล่นแต่นี่ดิไฮไฟอะไอ้อะ หล่อ กูโดนดิไอเลิฟติ๊กต็อก
เอ้ยเดี๋ยวผมคุยกับไอ้ตุ่นให้
โอเคนะฝากด้วยนะบิลลี่อันนี้จริงจังนะอันนี้จริงจังนะว่า
ได้ครับได้ครับได้ครับ เอ้ยจริงจังจริงจังแล้วพี่
จริงจังนะน้องโอเคปะ
สิบสล็อตใช่ไหม
เดี๋ยวให้รางวัลค่าเด็กดี
เอ้ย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 
เออเดี๋ยวกูให้รางวัลมึงน้อง
ขออาหารหน่อย
เดี๋ยวกูให้รางวัลมึงจริง
รางวัลอะไรวะขออาหารหน่อย
รางวัลของคนดีเด่น
ไอบิลลี่เหรอ
บัตรเออ
ฮัลโหลพี่จุกพรุ่งนี้ขอไปหาได้ปะ
ที่ไหนที่ไหน
สยามปะเจอกันอ่ะมัดมุมันมัดมือโชว์เลยได้ปะ
ก็เฮียแล้ว ก็เฮียแล้วมาเนี่ยมาเนี่ยนครนายกมามามาที่ยกมา
ขอ พี่อยู่ไหน
โอ้โหรถเดียวนะท้าเดียวนะ
นคร
เฮีย
นครนายก
นครนายกโอ้โห ให้ไปหาอีก
ราคาไอแฮมตอนอยู่ขอนแก่นตอนไปเยือนขอนแก่นไม่เห็นเจ้าถิ่นเลย
ครับพี่โย
เออ
อืมหลับครับโอ้รู้ไหมทำไมวันนั้นผมหลับ
ไอไอดีอะไรครับพี่
สี่ห้าครับ
นั่งนั่งเคลียร์ดรา
ป่วย
สี่ห้าห้าใช่ไหมครับ
ม่าถึง เจ็ดโมง
ใช่ครับใช่
เกียร์จะมาเรื่อง
โอเคครับ
พี่พี่ stream อยู่ไหมไม่ได้ stream นะ
stream stream อ้าวกูลืมเลยนะดอกไอ้ศาสตร์กูเดี๋ยวคุย
อืมอืมอืม
แล้วมาเรื่องอะไรเรื่องหัวใจเหรอ
เรื่องหัวใจ โอ้ยนายนครนายกหกสิบกิโล
มึงอยู่ไหนมึงอยู่กรุงเทพ
ใช่ครับอยู่ห้าแยกห้าแยก
อยู่กรุงเทพเหรอ นี่ไหนแยกหมู่บ้าน
ห้าแยก คลองคลองเก้าสิบ
อ๋อไอ้เนี่ยรังสิตเหรอ
โทรไปแล้วครับพี่
รู้เรื่องครับ
ไม่ใช่
หาเพื่อนเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้จักคลองเก้าสิบหรอ
ผมขอออกไปทำธุระสักครู่นะครับ
ไม่รู้จักของเก้าสิบเลย
เดี๋ยวผมกลับเข้ามา
ครับครับ ครับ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 
ไม่รู้จัก
ที่ไหนวะของเก้าสิบอยู่อยู่ที่ไหน
ไม่มีพี่ผมพูดไปเรื่อย
ไอ้เฮียกูเพิ่งงงคือที่ไหนวะของเก้าสิบ
ไม่อยากกูเลิกหัวเล่นเลย
ไม่เดี๋ยวเล่นลูปไงเพื่อนอีกสิบห้าทีเพื่อน
ถูกอะไรวะ
มันมีลูปปูนกับลูปลูปซ่อมท่ออยู่เพื่อน
เอ๊ะ
เดี๋ยวรออีกสิบห้าทีไง รอมันขึ้นก่อน เคบ้าไปเลย
ได้พี่เจ
สิบคนกำลังดีเพราะพี่จะเคลียร์ทะเลาะของพี่ออกละ
โอเคครับ
แอบยิ้มมุมปากมีอะไรบ้างเนี่ยน้อง
ไม่ไม่มีพี่
โอเคมีอะไรก็บอกกันน้อง
ผมไม่มีไม่มี
คนกันเองเว้ย
ยิ้มอันนี้ไงพี่จะไปใส่หลีดไงดีใจใส่มาเลยเอามาเลยมันเท้า
<laughs>
โหมันมันมันไล่เรียกเก็บเงินไปมั่วซั่วมันแก๊งมันแบบอืม
ใช่เหรอ
รออะไรล่าสุดอลันตอนตอนนั้นโดนไปห้าแสนนะพี่ที่ไปเล่นลูปแล้วมันทำผิดกฎแล้วต้องจ่ายลีดแทนนะไม่งั้นลีด นี่
ใครใครอารังคา
รออะไรอ่ะ
โหยเก่าจัดเลย
เก๋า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 
เดี๋ยวทำให้รู้
พี่พี่จุกพี่
อ่ะ
ข้างหลังพี่นั่นฟอยเหรอ
ฟอยฟอยเฮียอะไรขับเดี่ยวไอ้สัตว์กูเป็นไฮฟิเนสไทยแลนด์
ห้องเย็นเหรอห้องเย็นเหรอ
ต้องใช้อะไรห้อง
อันนี้หรือเปล่าพวกพวกเออห้องเย็นอ่ะห้องเย็นอ่ะห้องเย็นเคยเห็นว่าที่เขาเป็นเดี๋ยวเขาเป็นอย่างเงี้ยห้องแช่ปลา
ห้องขับเดี่ยว ห้องปลากูอยู่ห้องปลา เออกูเป็นไฮฟิเนสไงกูต้องอยู่กูต้องไปอยู่กับสกี้อยู่ห้องต้องมันต้องนี้ไง
ห้อง ห้องแช่ปลาโอ้แล้วเสียงอย่างก้อง
โห
ไม่กูไกลควายกูตั้งไมค์ไกล
ตู้
โอ้โ
ตู้ตู้
ถ้ากูตั้งไมค์ไกลก็บอกว่า
ห
โอ้โห
ไมค์ดังพอกูตั้งไมค์ไกลก็บอกว่าไมค์กล้อง
โห โอ้โห โอ้โหตู้คอนเทนเนอร์ตู้แช่
ไอ้แจ็คไปไหนแล้วอ่ะ
หนีแล้วมั้ง
อ้าวมึงตลกนะ
มาสั่งงานแล้วก็ไป มาวางงานกูแล้วก็ไป
โอ้
กูเปิดไอจีกูละ
ตู้ตู้แช่คอนเทนเนอร์
โอ้โห
พ่อมึงอ่ะ
ตู้แช่ปลาอันอันนี้เดี๋ยวยกขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับส่งออกขึ้นเรือ
เฮ้ย โอ
มึงไม่รู้จักเหรอ้ไอ้นักรบนักรบคอนเทนเนอร์